เหรอเนี่ย
ได้ค่อยๆเขียนดีๆเขียนตรงๆลูก
ใช้แดงทั้งนี่เลยอะ
พี่
ก็เปิด
เออ
ตองต้องจับ
มาก็เห็นมันแดงติดตับ
พี่ตอง
ไม่ให้ดูก่อนไงว่าเขียนยังไง
นะ อ่า
พี่ตอง
จะเขียน
เออเก่ง
ต้อง
อยู่แล้ว
เก่งเก่ง
จับ
อ่าเขียน
เก่ง อ่า
โอเคครับครับ
เอา
อ้าวตรงนี้สิลูกจากข้างบนสิ
ข้างบนลงมาดิ
เอา
อย่า
อ้าว
เฮ้ยแต่เฮ้ยตรงเป๊ะเลย
เฮ้ย
เอาใหม่เออนั่นแหละลงไป
ทำ
ไม่ดีอยู่
เออ
โอ้โหเก่งอ่ะ
ข้างบนข้างบน
นี่ ข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบน
ไม่ก็มอง
เออ ลงไป
หัดให้ใช้มือขวาเนี่ย ถ้าเก่งซ้ายเดี๋ยวขวาได้เป็นด้วย
เออ
อ่าข้างบน
ก็มาไปดับแบบ
เฮ้ยเกี่ยวอะไร
นี่บนนี้ลูก
ข้างบนหัวไทตั้น
ก็มาปวด
เขียนบนนี้ก่อนครับ
ก็ มาปวดเนี่ย
ครับเขียนแล้วก็ลากลงไปอ่ะเขียนบนนี้ก่อน
ได้ หน้ามันไปเหรอ
อืม บนข้างบน
รู้ข่าวเนี่ย
นี่ นี่ อืม
ข้างบน
แล้ว